สวัสดีครับ กลับมาเจอกันที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้อันมีรถ TOYOTA INNOVA มาแนะนำสามคันด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน การอัปเดต หรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ตรงนี้เรามาเริ่มรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าสำหรับตัว TOYOTA INNOVA ครับคันแรกที่อันอยากจะให้คุณลูกค้าได้รับชมกัน นั่นคือตัวเจ้าปี สองพันสิบ คันนี้ สองจุดศูนย์ ตัว G เป็นตัวรองท็อป INNOVA ไม่ว่าจะเป็นตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปน่าใช้เหมือนกันหมดทั้งคู่ ปีไล่เลี่ยกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่ สองพันสิบ จนถึงตัว สองพันสิบห้า เพราะนั้นเนี่ยสำหรับในส่วนของตัวคลิปโดยรวมมันได้มีการทำลงไปใน YouTube แล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วเข้าไปดูเป็นตัวคลิปเต็มไว้ได้นะครับ สิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างก็คือ ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต ฟรีค่าจัดค่าโอน และก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวสำหรับตัว สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบ คันนี้ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือในคันแรกครับ นี่คือในคันแรก ต่อมาเรามาดูอีกสีหนึ่งที่ยอดฮิต นั่นคือเป็นตัวสีขาวนะฮะ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวรถปี สองพันสิบสาม นะฮะ INNOVA แต่ว่าคันนี้จะมีความพิเศษกว่าหน่อยครับ คือเป็น สองจุดศูนย์ ตัว V เบนซิน แอล พี จี นะครับ เป็นตัวแก๊สที่เขาติดตั้งเองนะฮะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบรถที่กึ่งแก๊สด้วย ถามว่าถ้าเกิดถอดออกได้ไหม เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้างานอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคันนี้เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แต่นี่คือตัวท็อป ตัวท็อปนี่คือเป็นตัวเบาะแยก เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วเข้าไปดูเป็นตัวคลิปเต็มกันใน YouTube อีกทีหนึ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวสำหรับราคาคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในกันสักนิดหนึ่งครับสำหรับคำว่าเบาะแยกหรือว่าคำว่าตัวท็อปจะเป็นในส่วนของตัวเบาะตอนที่สองนั่นเองนะครับ เบาะตอนที่สองเป็นแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ เป็นตัวเบาะแยก แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบบเก่าก็จะเป็นแบบ หกสิบต่อสี่สิบ แล้วก็มีตัวเบาะตอนหลังนะฮะทุกอย่างตรงนี้ยังเป็นคงคอนโซลเดิมหมดนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวท็อปเนี่ยก็จะมี navigator จอ touch screen และก็มีเป็นตัวจอกลางตรงนี้มาให้ นี่คือคำว่าตัวท็อปอย่างถ่องแท้ แต่ไม่ใช่แท้งถ่อง แต่ไม่ใช่แท้งถ่องนะฮะ ใครชอบใครถูกใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปนะอีกสีหนึ่งมันจะเป็นตัวปีใหม่มากกว่านี้ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าตัวเดียวกันไหม ถูกต้องครับเป็นตัว V เหมือนกันนะฮะ นั่นคือ สองจุดศูนย์ ตัว V ปี สองพันสิบห้า แต่นี่คือเบนซิน pure นะครับ เป็นตัวเบนซิน เป็นตัวเบนซิน pure นะฮะออกในแนวของสายพวกแบบอ่า เอ็ม พี วี Touring Touring นิดนึงนะครับก็จะมีเป็นตัว rack หลังคาไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับในส่วนตัวด้านในคือเหมือนกันหมดเลย มีจอกลาง มีจอเป็นตัว touch screen มี navigator เบาะแยก ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ แต่ สาม คันนี้ที่เราดูกันมาครับ สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือในเรื่องตัวคุณภาพ ความสวยงาม ราคาจับต้องได้ และก็ในเรื่องของความอเนกประสงค์รอบคันสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะเป็นใช้งานในครอบครัวก็แล้วแต่ และก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ขอ สอง อย่างครับ คุณลูกค้าต้องมีอาชีพ และก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ คราวนี้ในส่วนของตัวราคาปี สิบห้า คันนี้จะอัพขึ้นมาหน่อยหนึ่งอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เพราะนั้นเนี่ยสามสีที่จอดอยู่ตรงนี้ สาม แบบที่จอดอยู่ตรงนี้ สาม ปีที่จอดอยู่ตรงนี้ ชอบแบบไหนถูกใจแบบไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็มาแนะนำในส่วนของตัวรถ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งน่าใช้ภายในเดือนกุมภาภายในเดือนมกราคมนี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบถูกใจไงก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้เลย และเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ